สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาอัปเดต บอนสีที่เราผ่าหัวไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่แล้วถ่ายไว้ ประมาณ วันที่สี่นะครับสี่มิถุนา เวลาก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เนี่ยเพื่อนๆที่เราผ่าไว้ เป็นต้นละ บางต้นมีสองใบนะ เกิดง่ายนะครับบอนสี เนี่ยเพื่อนๆ เริ่มแทงละ แค่เขามีความชื้นนะครับเขาก็เกิดแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเราผ่าชิ้นค่อนข้างใหญ่ด้วย เดี๋ยวไปดูในตู้ที่เราผ่าไว้ก่อนหน้านั้น พอดีผ่า ไว้นานแล้วไม่ได้ตัดคลิปถ่ายวิดีโอนี่ครับเพื่อนๆ จากวันนั้นที่ ผ่าแล้วทำคลิป ประมาณเดือนหนึ่งครับหนึ่งเดือน ทยอยขึ้นกันแล้วครับ เขาขึ้นง่ายนะครับบอนสี นี่ครับเพื่อนๆ แต่ว่า บางชนิดบางสายพันธุ์ก็จะใช้เวลานานหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ถอนไปปลูกครับ ผ่าง่ายๆ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับเพื่อนๆที่ผม บอกว่าผมฝังชิ้นผ่าไว้นะครับ ใต้โคนแม่เขาก็เกิดแล้วครับ ทยอยเริ่มเกิด บางต้นใหญ่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็แงะไปปลูกครับไปปลูก เนี่ยครับ คือ ไอ้ บอนเราจะเกิดไม่เกิดนะครับ ที่เพื่อนๆผ่าแล้ว บอนเพื่อนๆเน่า ปัจจัยมันจริงๆแล้วมันอยู่ที่ ความพร้อมของหัวบอนครับ เพื่อนๆต้อง สังเกตครับว่าเวลาเราผ่าว่า หัวบอนแบบไหนผ่าไปแล้วมันจะเน่า มัน นี่ครับเพื่อนๆ อย่างอย่างผมผมผ่ามา หลายหัวแล้ว เกิดแล้ว ไม้ด่างเกิดมา ขาวจั๊วเลย นี่ครับกำลัง ทยอยแทง เป็นหน่อเป็นหน่อขึ้นมาแล้วครับ ไอ ตัวหอยตัวเล็กๆนี่ก็จะมาคอยกิน ชิ้นบอนที่มันเน่าครับ เนี่ยเพื่อนๆ อันตัวนี้ไม่ด่างแต่เป็นบอนด่างนะครับเขาก็มีป้ายๆ เล็กๆ หลักการ หลักการ ไอ้ที่ว่าบอนจะเน่าไม่เน่า มันก็ อยู่ที่ความพร้อมของหัวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปสังเกตดูครับ อย่างอย่าง ที่ผมผ่านี่ผมจะเลี้ยง บอนให้สวย เนี่ยครับแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้นอกตู้ปล่อยให้โทรมเลยครับ แล้วทีเนี้ยหัวเขามันมันเหมือนประมาณว่าหัวเขาจะคายน้ำอะครับ หัวเขาก็จะแก่ง แล้วเวลาเราผ่า บอนบอนก็ไม่เน่าครับ มันจะเน่าน้อยมันจะเสียหายน้อยครับนี่ผมก็เพิ่งยกออกมา นี่ครับเอามาปล่อยทิ้งไว้ให้มันโทรมไปเลยครับน้ำไม่ต้องลดเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะปรับสภาพหัวเขา คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ แวะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับสวัสดีครับ